เขาบอกเคี้ยวอาหารให้เคี้ยวเหมือนเอื้องอ่ะ เคี้ยวคำหนึ่งเท่าไหร่นะ100 ครั้งใช่ไหมนับไป50 ครั้งก็ได้ คำหนึ่ง50 ครั้งอ่ะ สวัสดีนะคะ ทานแอปเปิ้ลด้วยกันค่ะเย็นนี้ไม่ทานข้าวนะคะ เพิ่งทานไปมันจะกระชั้นเกิน คน สุปราเหรอคะ คุณสุปราเชน สวัสดีนะคะ ทานด้วยกันค่ะ นี่ค่ะ คุณสุปราแซ่บค่ะสวัสดีค่ะ ทานด้วยกันนะคะทานนี่เพราะว่า อ้วนเหลือเกินค่ะ พุงดำนมแล้ว <laughs> มาดูภาพย้อนหลังแล้วเหมือนพุงดำนมเลยดาราเกาหลีอะ ทั้งพุงทั้งนมแย่งกันนำ คุณอืดอ่ะ ตลกมากเลย เป็นโรคอะไรไม่รู้ผลไม้ทานเยอะไม่ได้ ทุกคนเป็นอย่างนี้เปล่าไม่รู้ เหลือ ไว้งี้ล้างแล้ว คนเคยสาบานจะรักกันนาน เรื่อยไป สัญญาที่ให้ โอ้ความรักร้างราคำมันกลายเป็นน้ำตาไหลหลั่งเราจะอยู่ด้วยกันครึ่งชั่วโมงพอนะคะ ทานน้ำชาด้วยกันค่ะทานน้ำขิงด้วยกันค่ะ แต่มันยังไม่เย็นนะคะมันจะร้อน ถ้าร้อนมันจะเผ็ด เพราะน้ำขิงเผ็ด น้ำขิงเนี่ยนะคะถ้าเกิดเรา เอาขิงมานะคะต้มกับน้ำเสร็จแล้วเอามันใส่ลงไปแล้วต้มอ่ะ อร่อยมากๆเลยน้ำขิงอ่ะต้มกับมันอ่ะ มันต้มขิงอะค่ะอร่อยมากๆเลยอ่ะแต่มันไม่มีมันถ้ามีมันก็จะใส่ไปในนี้เลยอ่ะน้ำขิงนี่ก็ได้อ่ะ มันจะอร่อยมากเลยนะคะ กลายเป็นขนมไปด้วย คุณบีน่า สวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะที่มาคุยกันสวัสดีนะคะ ทิ้งคอมเมนต์ไว้นะคะ เดี๋ยวจะตามไปที่ช่องค่ะ ทิ้งไว้ที่ช็อตก็ได้นะคะทิ้งไว้ที่นี่ไม่ทราบจะอยู่หรือเปล่า เพราะที่นี่สังเกตดูพอลงจาก stream แล้วหายหมดเลยค่ะ คอมเมนต์อยู่ไหนก็ไม่รู้ คอมเมนต์หายหมด ตั้งยังไงก็ไม่รู้ตั้งไม่เป็น เข้าไปในช็อตนะคะแล้วทิ้งคอมเมนต์ไว้นะคะ เดี๋ยวตามไปค่ะ ก่อนเคยสาบานจะรักกันนาน เรื่อยไป สัญญาที่ให้เขียนด้วยหัวใจ ของเรา ทนเกินสะอื้นมึนเมา ช่างไม่นึกถึงเรา น้อยเรือให้เศร้า หรือไทย โอ้ความรักรางรา คำมันกลายเป็น คืออะไรเนี่ย ค่ะสวัสดีนะคะค่ะนะคะอย่าลืมนะคะเข้าไปในที่ช็อตนะคะในช็อตนะคะทิ้งคอมเมนต์ไว้ แล้วเดี๋ยวตามไปนะคะ เพราะว่าที่ในนี้พอลงจาก stream แล้วมันหายหมดเลยข้อความคอมเมนต์น่ะก็เลย ไม่รู้จะตามยังไง